สวัสดีค่ะ ลูกๆหลานๆแฟนคลับของย่าทุกคน งานงอกอีกแล้วค่ะ พอย่าถักไปตามคลิปที่แล้วบอกว่าปกย่าใกล้จะเสร็จแล้ว แต่พอมาดูอีกทีพอทำครบกำหนดดอกแล้ว มันเป็นปกที่ยังไม่สมบูรณ์นะคะ เนี่ยดูกันนะคะ มันเป็นปกบัวที่เว้าๆแหว่งๆเอามาใส่นะไม่สวยแน่นอน เพราะฉะนั้นหนูดูนะคะย่าจะต้องทำอะไรอีก ย่าจะต้องเพิ่มดอกนะคะ เพิ่มดอกตรงนี้มุมนี้1ดอก อันนี้นะคะ1ดอก1แล้วมุมนี้เป็นดอกที่2ทีนี้มาดูมุมบนค่ะ ทีนี้มุมบนอย่างนี้เพิ่มอีกดอกเดียวไม่พอแน่ๆค่ะ ต้องเป็น3แล้วก็4ปกมันก็ต้องมี2ฝั่งใช่ไหมคะลูกก็ต้องเป็น5แล้วก็6ทีนี้ย่าจะวาดคร่าวๆให้ดูนะคะปกบัวมันต้องเป็นลักษณะอย่างนี้ อันนี้ย่าวาดคร่าวๆนะคะย่าวาดคร่าวๆปกบัวมันต้องเป็นตรงนี้คือ ปลายปก ปลายปกทั้งสองข้าง แล้วก็จะลากให้เป็นวงสวยเลยนะคะปุเวลาตัดเสื้อต้องเป็นสวยมาอย่างนี้เลยเป็นโค้งมนโค้งมนมาอย่างนี้นะคะแต่อันนี้ย่าวาดคร่าวๆให้ดูเท่านั้นเอง ฉะนั้นมันต้องเติม1ดอก2ดอก3ดอก4ดอก5ดอก นะคะ6ดอก ถึงจะเป็นปกบัวที่สวย สมบูรณ์นะคะ เพราะนี่แหละคือการที่ย่าตัดเสื้อใส่เองมีวิธีรู้วิธี มันก็สามารถที่จะมาทำเอามาใช้กับเสื้อถักโครเชต์นี้ได้ มองอย่างนี้ปั๊บมันเป็นปกที่ไม่สมบูรณ์แน่นอนค่ะ มันเป็นปกที่เว้าๆแหว่งๆ ซึ่งอันที่จริงบางคนก็อาจจะใช้ได้เป็นศิลปะแต่ถ้าเป็นงานย่ามันต้องทำแบบสมบูรณ์แบบแล้วก็สวยงามด้วยนะคะเพราะฉะนั้นปกย่าต้องถักอีก6ดอก เดี๋ยวตามมาดูย่าพยายามจะเร่งวันนี้จะได้หรือเปล่า6ดอกเนี่ยยังไม่แน่ใจเพราะเดี๋ยวต้องไปทำกับข้าวนะคะไปทำกับข้าวก่อน ต่อเลยนะคะ นี่ ย่าทำปก บัว ปกบัวแหลมนะคะนี่เห็นไหมคะนี่บัวนี่ปกแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวย่าจะพับมาให้ดูส่วนแขนยังนะคะ ได้ปกสองข้างแล้วนะคะเนี่ย ปกบัว นะคะ ทบกลับไป ก็คือเพิ่มเท่าไหร่กี่ดอกคะ ดูให้ดีนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ปกนี้ต้องใช้ทั้งหมด10ดอกนะคะก็ตรงนี้ก็คือมันหลายปกรวมอยู่ด้วยกันนี่ก็คือเป็นปีกนก ปกบัวปีกนกนะคะเนี่ยปีกนกมันจะมาอย่างนี้แล้วก็มาอย่างนี้ นี้แหลมอย่างนี้แล้วก็มาอย่างนี้นะคะไป ถ้าเกิดตัวนี้จะทำเป็นเสื้อแขนกุด ก็ได้เลยนะคะเนี่ยจะทำเป็นเสื้อแขนกุดแล้วมีปก ก็ได้เลย ได้หลายแบบ ถ้าสมมติว่าจะทำเป็นเอวลอยก็ตรงนี้ก็ได้เลยลอยก็เหนือสะดือ แต่ของย่าที่ย่าจะทำต่อไป ย่าจะถักต่อลงมาอีก1แถว ก็อีก11ดอก ตรงนี้นะคะ1แถวก็อีก11ดอก หน้า6หลัง5นะคะก็เป็น11ดอก ที่ของย่ามันช้าเพราะว่าย่าไปทำหน้าเสื้อด้านหน้าเนี่ยใหญ่กว่าหลัง1ดอกก็คืออันเนี้ยที่ใหญ่กว่าข้างหลังนะคะ อันเนี้ยดอกเนี้ยที่ใหญ่กว่าข้างหลัง ย่าก็เลยเกิดความคิดว่าเอาผ่ามันซะเลยแล้วก็เป็นปกอย่างนี้เลย นี่นะคะปกพักลงไปก็เป็นสไตล์นี้ อันนี้คือปกที่สมบูรณ์แล้วนะคะย่าทำสมบูรณ์แล้ว ทีนี้ย่าจะให้ดูจริงๆชัดๆต้องเอากระดาษสอด นะคะ ต้องเอากระดาษสอดเข้าไป ก็จะเห็นปกชัดๆนะคะ ต้องใช้กระดาษสอดเข้าไปจะเห็นปกชัดๆ นี่เห็นไหมคะ จะเห็นปกชัดๆ อันนี้คือปกบน อันนี้คือปกล่างปกล่างมันจะมีนะคะเห็นไหมคะดูอย่างนี้ดูอย่างนี้ ดูอย่างนี้ไม่เห็น ให้เห็นขอปกชัดๆนี่เห็นไหมคะจะเห็นคอปกสวยชัดเจน อันนี้คือลักษณะที่ย่าทำ เป็น คอแหลม นะคะคอแหลม อันนี้คือปกด้านหลัง นะคะเห็นไหมคะรูปร่างปกเป็นคอแหลมแล้วก็มีปก อันนี้คือคอ อันนี้คือ ปกข้างล่างนี่คือตัว ข้างล่างนี้คือตัวเสื้ออันนี้คือแขนขวา เหลือแขนซ้ายอีก 1 2 3 4 5อีก10ดอก แขนซ้ายย่าทำอีก10ดอกตรงนี้อีก11ก็เป็น21ดอก คอย่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะเป็นคอแหลม ปกบัวแหลม ผสมกับปีกนกนะคะข้างบนนี้จะเป็นปีกนกเลยปีกนกชัดเจนเลยนะคะเนี่ย พับลงมา คอสวยนะคะใครจะเอาไปต่อนี่ได้เลยนะคะดูคลิปย่าแล้วทำต่อได้เลยก็แค่ดอกสี่เหลี่ยมเท่านั้นเองแล้วการต่อดอกก็ง่ายมากไม่ยากนะคะไม่ยาก เป็นไอเดียให้สำหรับคนที่ทำเป็นแล้วคนทำไม่เป็นก็แกะคลิปดูตามย่าไปแล้วหยุดคลิป หยุดดูแล้วก็ถักต่อนะคะ มันก็จะใช้ความพยายามนิดนึงแต่คนที่ถักเก่งแล้วเขาก็ไปเลยนะคะ ดังนั้นคลิปนี้คอปกย่าเสร็จสมบูรณ์ค่ะ สวัสดีนะคะ